วันนี้จะมาปล่อยโปรรับส่วนลด 10,000 บาท เฉพาะ Honda City คันนี้เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกิ๊กและน้องพลอยสตาร์คาร์รถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาปล่อยโปรนะคะ รับส่วนลด 10,000 บาทนะคะ เป็นรุ่นไหนคะน้องพลอย
ก็เป็นรุ่น Honda City 1.5S ค่ะ ปี 2019 ค่ะ พี่กิ๊ก
ใช่ เป็นปีใหม่มากๆนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้
ใช่ค่ะ
City เกียร์ธรรมดาเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามีมาให้พร้อมแล้ว คันนี้เป็นสีอะไรคะน้องพลอย
คันนี้เป็นสีดำนะคะ ดูเห็นได้ชัดเลยว่าสีดำสวยมากๆค่ะ
ใช่ จากปกติราคาเราอยู่ที่เท่าไหร่คะคันนี้
ราคานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 429,000 บาทค่ะ แต่ว่า
แต่ว่าถ้าลูกค้านะคะแคปคลิปเราสองคนไปนะคะ รับส่วนลดไปเลยทันที 10,000 บาทนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าว่าคันนี้มียังไงสวยยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
มาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยค่ะน้องพลอยรีวิวให้ลูกค้าฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นรังผึ้งค่ะแล้วก็แบรนด์ Honda นะคะ จะมี signature ของเขาอยู่แล้วค่ะว่าเหมือนปีกนกกว้างๆค่ะทำให้ดูทรงสปอร์ตแล้วก็สวยสะดุดตามากขึ้นค่ะ
ใช่ดูทรงสวยขึ้นจริงๆนะคะลูกค้าแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นไฟหน้าแบบอะไรคะน้องพลอยตรงนี้
อ่า ใช่ค่ะ เป็นไฟหน้าฮาโลเจนค่ะ แล้วก็มีไฟ
Daylight มาให้ด้วยนะคะ Daytime Running Light ตรงนี้นะคะ
daytime อ่า
ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ สวยงามมากๆเลย แต่ว่าคันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้เนาะแต่ว่าถ้าอยากติดเพิ่มนะคะ ไม่กี่บาทไปติดเพิ่มได้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือบอกเลยว่าออกแบบมาสวยงามมากๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่กิ๊ก
ใช่ ซิตี้ก็เลยเป็นรุ่นที่ลูกค้าค่อนข้างฮิตกันเยอะมากๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไง เดี๋ยวให้น้องพลอยนะคะ
ได้ค่ะ
เปิดให้ดูเนาะแต่ว่าเราเกริ่นก่อนเลยนะคะ ว่าคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนสำหรับลูกค้าคนไหนอยากได้เกียร์ธรรมดาและเป็นซิตี้กิ๊กบอกเลยว่าหายากมากจริงๆนะคะ มาตามมาดูกันเลยนะคะ ในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันขออนุญาตเปิดห้องเครื่องสักครู่หนึ่งนะคะมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนนะคะ ตรงนี้ก็บอกเลยว่าเรายังไม่ได้ทำความสะอาดให้มันดูเรียบร้อยกว่านี้นะคะ แต่ที่กิ๊กพูดไปเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะคะ ก็คือคันหน้าเดิมๆนะคะรอยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เบ้าโช้คเดิมสติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบหมดนะคะ และตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่อง4สูบ 16 วาล์วนะคะ บอกเลยว่าเครื่องในแรงมากๆนะคะ ลูกค้าก็เลยค่อนข้างที่จะฮิตกันมากๆเนาะแต่ว่าในส่วนของฝากระโปรงนะคะสำหรับฝากระโปรงตัวนี้ แต่ว่ามีสติกเกอร์อยู่ แต่ว่าตัวนี้นะคะ มีการถอดทำสีมา
อืมใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ก็มีการทำสีเป็นเรื่องปกตินะคะ ถึงแม้จะเป็นปี 19 แต่ว่าลูกค้าเก่าอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรน้องพลอย
อ่า
หิน
หินกระเด็นขึ้นมาค่ะแบบว่าเวลาเราขับไปแล้วว่าโดนก้อนหินกระเด็นขึ้นมาอาจจะเป็นแบบว่าสะดุดเขาเรียกสะดุดตาเล็กน้อยใช่
กระเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สะเก็ด ใช่อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบร่องรอยนะคะ เราก็ไปทำสีเป็นเรื่องปกตินะคะ ก็เลยมีการถอดทำสีนะคะ
อืม
แต่ว่าเป็นฝากระโปรงเดิมๆอย่างแน่นอนนะคะ นี่เราแบบดูเรียวเลยนะคะน้องพลอยเดี๋ยวฝากปิดนะคะ
ได้ค่ะ
มาสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ยังได้ในส่วนของล้อแม็กไปด้วยนะคะล้อแม็กนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นปี 2020 นะคะ อาจจะไม่ได้มาจากตัวรถนะคะ เพราะว่าเป็นล้อแม็กแต่งเนาะจะเห็นได้เลยสีทองนะคะ แบบนี้แล้วก็มีสีแดงๆดิสเบรกตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับปียางนะคะ ตัวนี้ก็เป็นปียาง 2020 นะคะ แล้วก็ขอบเป็นขอบ 15 นะคะ ลูกค้าคุ้มมากๆเลยนะคะรถสีดำแม็กสีทองนะคะ ตัดกันได้สวยงามมากจริงๆนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันเลยค่ะน้องพลอยด้านข้างนะคะ
ด้านข้างก็นี่นะคะอย่างที่เห็นนะคะว่าไฟนะคะก็ยังเป็นไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างของตัวรถค่ะแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าตรงนี้ไม่มีแล้วจะมองไม่เห็นนะคะรถที่มานะคะคือเห็นชัดแน่นอนค่ะไม่ต้องกลัวเลยว่ารถคันอื่นจะมองไม่เห็นเวลาเราเลี้ยวค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คนที่แคปไปนะคะ จะได้รับส่วนลดทันที 10,000 บาทนะคะ คุ้มมากจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะแคปกิ๊กหรือว่าพลอยเดินระหว่างทางนะคะก็ได้หมดเนาะ
ใช่ค่ะ อืม
ตามมาดูในส่วนของด้านหลังเลยนะคะล้อแม็กก็ได้4ล้อนะคะยางปี 20 บอกเลยใช้ได้อีกประมาณปี 2 ปี 3 ปีประมาณนี้เนาะ
ใช่
มาด้านหลังนะคะ ยังไงบ้างคะน้องพลอย
ด้านหลังนะคะก็นี่เลยมาพร้อมกับสปอยเลอร์ค่ะสปอยเลอร์สีดำกับตัวรถนะคะแล้วก็มีเป็นค่ายโครเมียมแบบนี้ค่ะคิ้วด้านหลังนะคะมาพร้อมกับโลโก้ค่ะยังอยู่ครบเลยค่ะ
ใช่ Honda City iVTEC บางทีนะคะ
อ่า
เราต้องแจ้งก่อนว่ารถมือสองบางทีเนี่ยครับไอโลโก้หรือว่า
ใช่
City อะไรเงี้ยอาจจะไม่มีนะคะ แต่ว่าสำหรับคันนี้มีครบใช่ไหมคะ
ใช่ <chuckles> มีครบค่ะใช่
มีครบนะคะ ปีใหม่นะสภาพดี
มา ใช่ค่ะพี่กิ๊กแล้วเพราะว่าบางคนอ่ะเจ้าของเดิมอาจจะแบบว่าชอบแต่งอะค่ะแต่อันนี้คือไม่มีแต่งแน่นอน
อาจจะเปลี่ยนในส่วนของ Honda ใช่ไหมใส่สีแดงๆที่ทุกคนเคยเห็นกันตามท้องถนนนะคะ
ใช่
แต่ว่าอันนี้เป็นแบบเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ไหมคะน้องพลอย
คันนี้นะคะยังไม่มีเซ็นเซอร์ค่ะเพราะว่ายังเป็นตัวเริ่มต้นนะพี่กิ๊ก
แต่ว่า ใช่เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ
<chuckles>
ก็
ค่ะ
หากใครนะคะ อยากจะติดเพิ่มก็สามารถติดเพิ่มได้เลยนะคะ
ใช่
มาลองดูในส่วนของด้านหลังอะรีวิวรีโมทอะไร
แล้วก็ ตอนนี้ถ้าเป็นด้านหลังนะคะเราก็นี่เลยกุญแจรีโมทเป็นแบบนี้นะคะสามารถกดได้2วิอย่างนี้ค่ะ ก็เปิดได้เลยสะดวกมากๆค่ะพี่
พี่ว่าเร็วกว่า 2 วิอีกมั้งเนี่ย
เร็วมากค่ะพี่ 0.5 วิ <chuckles>
สะดวกสบาย <laughs> อันนี้มาดูกันเองแล้วนะคะ มาดูในส่วนของข้างหลังนะคะ บอกเลยว่าโคตรกว้างนะคะกว้างมากจริงๆ ก็ด้วยความรถที่เป็น segment นี้เนาะเขาก็เรื่องความกว้างขวางนะคะ ก็ได้ในระดับหนึ่งเลยเนาะนี่จะเห็นได้ว่าพื้นที่การใช้งานน้องก็ค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะคะ กว้างขวางมากเลย แล้วก็เดี๋ยวดูในส่วนของอะไหล่นะคะ ล้ออะไหล่ประแจแม่แรงอะไรอย่างนี้ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ ได้ครบหมดเลยเนาะ ให้ดูเห็นกันชัดๆเลยนะคะสำหรับด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่แบบว่าขนของเก็บของที่บอกเลยว่าพื้นที่เหลือๆนะคะ ใช้คำว่าเหลือๆเลย
เหลือมากๆเหลือเยอะด้วย
แล้วนอกจากว่าคันนี้ได้ล้อแม็กแล้วได้อะไรเพิ่มบ้างตามเข้ามาเลยค่ะ บอกเลยว่าโคตรคุ้มในราคาเท่าไหร่คะน้องพลอย
429,000 บาทค่ะแต่ว่าถ้าเราแคปคลิปนี้นะคะมีพี่กิ๊กแล้วก็น้องพลอยอยู่นะคะก็รับส่วนลดไปเลยค่ะ
แต่ 10,000 บาทนะคะ
อ่า
ก็เหลือ 419,000 บาทนะคะนี่ได้ล้อแม็กเสร็จแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ที่กิ๊กพูดต่อนี่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ปกติตัวเริ่มต้นได้เป็นเบาะแหละคะน้องพลอย
ตัวเริ่มต้นเป็นได้เบาะผ้าค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังมาให้แล้วค่ะ
ใช่ ปกติเบาะหนังบอกเลยว่าถ้าไปทำแต่งเพิ่มนะคะ ราคาแรงมากๆเลย แต่สำหรับคันนี้มีเบาะหนังมาให้พร้อมนะคะ นี่เห็นเลยว่าห้องโดยสารกว้างขวางมากๆ และสภาพนะคะ เกือบจะแทบ 100% เลยนะคะ บอกเลยว่าเจ้าของเก่าก็ค่อนข้างทำของที่มีประโยชน์มาให้กันอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้อะไรคุ้มๆไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มนะคะคันนี้เลย มา
คุ้มมากๆ
ใช่เดี๋ยวดูในส่วนของเลขไมล์กันดีกว่า น้องพลอยสตาร์ทรถให้ดูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะ
ขออนุญาตเข้าด้านในนะคะ
เดี๋ยวมาดูนะคะว่าน้องพลอยนั่งแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ
ตึ๊บ
เป็นยังไงบ้างคะน้องพลอย โอ้เสียงเครื่องเงียบ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเข้ามาแล้ว ในความรู้สึกนะคะรถคันนี้ก็คือปกติอยู่แล้วของรถเก๋งใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้แคบเกินไป เดี๋ยวเรามาดูส่วนด้านหน้าของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็มีวิทยุบลูทูธค่ะเชื่อมต่อบลูทูธได้ FM AM นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้ด้วย AUX ค่ะแล้วด้านล่างก็เป็นแอร์ระบบ manual ค่ะ สามารถปรับแอร์ได้เองเลย มาพร้อมกับช่อง power outlet นะคะ แล้วก็มีช่องเก็บแก้วกาแฟหรือว่าแก้วน้ำต่างๆได้ด้วยค่ะ 2 แก้วนะคะ นั่นนี่ค่ะเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์กระปุกค่ะ เป็นเกียร์ 5 speed นะคะใครที่ชอบขับแบบแรงๆนะคะ ก็บอกเลยว่ารถคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ
ดีแน่นอนสำหรับใครที่แบบสายซิ่งนะคะชอบใช่ไหมคะน้องพ่ลอยก็แนะนำเป็นเกียร์กระปุกเนาะแล้วก็เลขไมล์เท่าไหร่คะน้องพลอยตอนนี้
ใช ใช่ค่ะ เลขไมล์ตอนนี้นะคะอยู่ที่ 55,000 เออใช่ค่ะ ใช่
55,722 นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูนะคะ
น้อยมาก
ว่าเลขไมล์เท่าไหร่บอกเลยว่าเลขไมล์ประมาณนี้ก็ไม่ได้เยอะนะคะ ถือว่าผ่านการใช้งานไม่ได้เยอะมากเนาะแล้วก็ในส่วนของน้องพลอยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนะคะนี่ตรงนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าน้องพลอยสูงๆนะคะ น้องพลอยก็กดปรับได้เลยนะน้องพลอยลองปรับให้ดูหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็คือปรับแล้ว
เห็นไหม ถ้าน้องพลอยสูงๆแล้วนะคะน้องพลอยกลัวหัวติดนะคะ นี่เลยค่ะ
นี่ค่ะ
ปรับลงได้เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้มีทุกรุ่นนะคะ และอันนี้นะคะก็
ใช่ค่ะ
เป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ในส่วนของกระจกข้างถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็ตามแต่นะคะ กระจกด้านข้างก็ปรับไฟฟ้าหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบอะไรคะ
เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ เป็นHonda เขาทำมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะ เป็นแบบเขาเรียกว่า signature ของเขาเลยอะค่ะ เป็น3 ก้าน
สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มา ดูในส่วนของไหนตรงไหนอีกดีบ้าง
เดี๋ยวเรา
หรือว่าประมาณนี้น้องพลอยมีอะไรอยากจะนำเสนอให้ลูกค้าอีกไหมคะว่าคันนี้มีดียังไงนอกจาก
นอกจาก
รถแล้วราคารถแล้ว
รถ แล้วก็นะคะที่อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ว่าได้เบาะหนังมาด้วย แล้วก็ได้ล้อแม็กมาด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็น กระจกปรับไฟฟ้าค่ะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูนะคะว่าสียังอยู่ค่ะ สีแต้มสียังอยู่ครบหมดเลย ใช่
รับประกันเนาะว่าคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาให้ดูในส่วนของรอยเม็ดอาร์คตรงน้องพลอยนั่งอยู่อ่ะน้องพลอยนั่งต่อไป <laughs> นี่นะคะให้ดูเลยแกะให้ดูสดๆร้อนๆเลยนะคะ เดินยังอยู่ครบชัดเจนนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่มีการชนข้างแน่นอนสีเดิมๆนะคะ มาดูในส่วนของห้องโดยสารบ้างดีกว่า เดี๋ยวกิ๊กเปิดให้ดูเลยนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะคะ เพราะเราอยากจะมาปล่อยโปรให้ลูกค้าดูเฉยๆ แล้วก็อยากให้ลูกค้านะคะ ที่แบบไม่สะดวกมาอยู่จังหวัดอื่นๆ ที่ไม่ได้อยู่ปทุมธานีลาดหลุมแก้วนะคะ สามารถดูผ่านคลิปนี้ได้เลยว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำจริงๆ สามารถดูจากตรงนี้แล้วกล้าซื้อกับเราได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีรับประกันอะไรให้ลูกค้าบ้างคะน้องพลอย มานางใส่นี่ให้ลูกค้าอยู่ค่ะ
<laughs> ค่ะก็มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU 1 ปีหรือ 10,000 โลไปเลยค่ะ
หรือ 10,000 โลนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะ
รับประกันนะคะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนค่ะถ้าซื้อไปแล้ว
ใช่ พบเจอ
ตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% เลยค่ะ
100% เป็นไงล่ะ เราแบบยืนยันเลยว่าเรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้ 1 ปีหรือ 10,000 โล แล้วก็ถ้าลูกค้าพบเจอว่ารถคันนี้มีชนหนักนะคะ เรารับซื้อคืนอีก 100% นะคะลูกค้าซื้อรถราคาเราเท่าไหร่เรารับซื้อเต็มจำนวนนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
ก็ถ้าหากลูกค้าที่กิ๊ฟพูดเมื่อกี้ว่าอยากซื้อออนไลน์ใช่ไหมคะ แล้วไปพบเจออย่างเงี้ยนะคะ เรารับซื้อคืนทันทีนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเดินทางไปไหนรถไม่สามารถขับเคลื่อนได้นะคะ สามารถโทรแจ้งเขาได้เลย เพราะว่ามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง คือรถยกรถสไลด์นะคะมารับรถนะคะไปได้เลยนะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวบอกพิกัดลูกค้าอีกทีค่ะน้องพลอยว่าพิกัดร้านเราอยู่ตรงไหนคะ
ร้านของเรานะคะอยู่ที่แยกไฟแดงวัดบ่อทองค่ะอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ลำแก้ว ใช่ค่ะ ก็หากลูกค้าอยู่เหนือใต้ออกตกแล้วอยากมาซื้อรถที่เรานะคะ ที่เราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์และส่งรถถึงที่ให้กับลูกค้าทุกคนนะคะ
อ่า
สามารถจิ้มดูรีวิวอื่นๆได้เลยเนาะวันนี้กิ๊กกับพลอยก็มารีวิวประมาณนี้เพราะว่าอยากจะมาบอกโปรและราคาดีๆสำหรับต้นเดือนสิงหาคมนี้กันนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ย้ำอีกทีว่าคันนี้อะไรยังไงนะคะน้องพลอยว่าราคาเท่าไหร่แล้วแคปอะไรได้ยังไงคะ
ได้ค่ะรถคันนี้นะคะก็อยู่ที่ราคา 429,000 บาทแต่ว่าถ้าแคปคลิปนี้ของพี่กิ๊กและน้องพลอยไปนะคะไปรับส่วนลดเลยค่ะ 10,000 บาทค่ะ
ใช่ คุ้มมากๆนะคะจาก 429 เหลือ 419000 นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็หากลูกค้าคนไหน อยากติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าอยากให้กิ๊กกับน้องพลอยรีวิวคันไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปเราก่อนๆนะคะ เดี๋ยวกิ๊กกับน้องพลอยก็จะมาทำคลิปกันเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเริ่มจะเข้าขาขึ้นกันแล้วนะคะ <laughs> ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ